ดีใจด้วยนะโยกแกได้งานแล้ว ขอบคุณคุณกันพจน์มากเลยนะคะที่รับเพื่อนบีม
หยกขอบคุณจริงๆนะคะจากใจเลยค่ะ หยกสัญญาว่าหยกจะตั้งใจทำงานนะคะ
ครับ อ๋อคุณบีม
คะคุณกันพจน์
พอดีว่าบริษัทเพิ่งได้ดีลกับลูกค้า VIP รายใหม่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอยกหน้าที่การดูแลลูกค้า VIP คนนี้ให้คุณนะ คุณหยกไปช่วยคุณบีมก็ได้นะครับ ผมมีค่าคอมให้ทั้งคู่เลย
ได้ค่ะคุณกันพศ
ได้ค่ะคุณกันพจน์คุณกันพจน์จะบอกรายละเอียดลูกค้าให้เราเลยไหมคะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อ เรื่องนั้นผมจะแจ้งพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ พอดีวันนี้ผมมีธุระต้องไปเคลียร์ต่อ
อ๋อได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณกันพจน์
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
หูยโชคเข้าข้างเราแล้วยายบีมรีบลงไปหาคุณแม่ฉันกันดีกว่า
ไปสิแก
ไปไปไป
ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ แกพูดจริงเหรอ ไม่ล้อเล่นกันใช่ไหม โห ขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ได้ ฉันไม่ยอมหรอก เดี๋ยวฉันบอกลูกสาวฉันด้วย โอเค โอเค ขอบใจมากนะแก ที่อุตส่าห์เอาข่าวมาบอกฉัน แค่นี้นะ
คุณแม่คะหนูได้งานแล้ว
เยโย เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนลูก แม่มีข่าวเด็ด
ข่าวเด็ดข่าวเด็ดอะไรเหรอคะคุณแม่
มานี่
จริงเหรอคะ
จริงลูก
เออ เรื่องอะไรกันเหรอคะบอกบีมบ้างสิ ได้ปะเนี่ย
แน่ซะยิ่งกว่าแน่อีกหนูบีม สายข่าวป้าไม่เคยพลาด
งั้นถ้าเป็นแบบนี้ แกจะรออะไรล่ะโยก ไปทวงสิทธิ์ที่แกควรจะได้ซะสิ
ฉันไม่พลาดอยู่แล้ว
วันนี้คุณสวยมากเลยนะลูกหมู
คุณก็หล่อเหมือนกันค่ะ
แล้วหล่อกว่าพระเอกซีรีส์ของคุณไหมครับ
ไม่ค่ะ
เอ้าคุณ เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ ผมน้อยใจได้ไหมเนี่ย
โอ้โอ อันนั้นเขาเป็นสามีทิพย์ค่ะ แต่คุณจะได้เป็นสามีตัวจริงแล้วนะ ยังจะน้อยใจอีกเหรอ
ผมล้อเล่น
เออ คุณคะ
ครับ
ถ้าเราเสร็จงานแต่งแล้ว คุณเตือนฉันด้วยนะ ว่าให้ดูเอกสารบริษัท พอดีฉันมีงานค้างเพียบเลย
นี่คุณพักบ้างก็ได้ ไม่ต้องทำงานตลอดเวลาหรอก
ไม่ได้หรอกค่ะคุณ งานมันพันตัว ถ้าหยุดแล้วฉันกลัวบริษัทมีปัญหา
ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยทำงานหนักแบบนี้จะมีเจ้าตัวน้อยให้ผมได้เมื่อไหร่เนี่ย
นี่คุณ พูดอะไรอายแขกบ้างสิ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ไม่ได้ยินหมดหรอก แขกเหรอ ทำไมหน้าไม่คุ้นเลย แล้วทำไมอีกคนถึงใส่ชุดเจ้าสาวมาด้วย
โยก คุณแม่
ใช่จ้า พวกฉันเอง
สวัสดี คุณแฟน เก่า เป็นไงคะ ไม่ได้เจอกันนานหยกสวยขึ้นไหม
ปีเตอร์ นี่แฟนเก่าคุณเหรอคะ
ใช่ครับ เลิกกันไปตั้งนานแล้ว เพราะเหตุผลที่ว่า ผมจนไม่คู่ควรกับเขา
โธ่ปีเตอร์ เป็นผู้ชายที่น่าสงสารจัง แต่ไม่ต้องเศร้าไปนะ เพราะหยกเพื่อนฉัน เขากลับมาแล้ว
หมายความว่ายังไงกลับมาทำไมครับ
อ้าวคือแกรักลูกสาวฉันจะเป็นจะตายไม่ใช่เหรอ ลูกสาวฉันมาหาไม่ดีใจหรือยังไง
หยกคุณกลับไปเถอะ ผมไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ
คุณไม่มี แต่หยกมี หยกจะมาทวงสิทธิ์การเป็นเจ้าสาวของหยก
นี่คุณจะมาทวงอะไรตอนนี้คะ เลิกกันแล้ว ทำไมต้องมาตามละลานกันด้วย
แกเงียบปากไปเลยนะ แหม กลัวลูกสาวฉันจะพลากว่าที่สามีของแกงั้นเหรอ แกคิดถูกแล้ว <laughs> ตาปีเตอร์ อย่าหาว่าแม่อย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ แกแต่งงานใหม่ สินสอดเป็นล้านเลยเหรอ
คุณแม่รู้เรื่องนี้ได้ยังไงครับ
แหมปีเตอร์ พวกฉันก็ไม่ได้โง่ป่ะ คนรู้จักคุณแม่กับหยกก็มีตั้งเยอะ แกนี่ซื่อบื้อจริงๆ
ขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ แต่ว่าฉันต้องขอเชิญพวกคุณออกไปจากงานค่ะ เชิญค่ะ
แหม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 แม่เจ้าสาว กลัวรักปีเตอร์ไว้ไม่อยู่เหรอจ๊ะ ไล่พวกเราใหญ่เลย ก็อย่างว่าแหละเนาะ เพื่อนฉันทั้งเด็กกว่า สวยกว่า แล้วก็ดูดีกว่า เผลอๆอาจจะรวยกว่าด้วยซ้ำ <laughs> เธอเตรียมใจรอไว้ได้เลยนะ เพราะเพื่อนฉันมาทวงของคืนแล้ว
พอแล้วบีม เดี๋ยวมันจะร้องไห้ซะก่อน ปีเตอร์คะ โอ๊ย เงินสินสอดนั่นหยกขอนะคะ แล้วเราก็มาแต่งงานกัน แทนมัน
เอามานี่
โอ๊ย
ลูกหมู
นี่จ้ะลูกแม่
ขอบคุณค่ะคุณแม่
แม่ติดให้
สวยมากเลยจ้ะเพื่อน
นี่ใครบอกว่าผมจะแต่งงานกับคุณ ผมไม่มีทางหลงผิดซ้ำสองหรอกนะ ผมจะแต่งกับลูกหมูแฟนของผม
ปีเตอร์กล้าปฏิเสธหยกเหรอ
นั่นสิไอ้ตาตัน ของดีๆมากองอยู่ตรงหน้าแต่ดันไปคว้าของเน่าๆแบบมัน
ฉันว่าที่คุณพูดถึงไม่ใช่ฉันหรอกค่ะแต่น่าจะเป็นลูกสาวของคุณมากกว่า อะไรกันผู้ชายเขาไม่เอาก็ยังยัดเยียดตัวเอง น่ารังเกียจที่สุด
นี่แกว่าฉันเหรอ
เอาเลยลูกสั่งสอนให้มันรู้จักเสียบ้าง
จัดมันให้หนักเลยเพื่อน
ได้ ปากดีแบบนี้ขอแม่ตบสักทีสองทีเลยฮะ
หยุดนะ ลูกหมู ลูกหมูเป็นไงบ้าง พอสักทีเถอะหยก เลิกทำตัวเป็นผีบ้าแบบนี้ได้แล้ว ผมจะบอกความจริงให้นะ ถ้าคุณยังมีนิสัยแบบนี้อยู่ ก็ไม่มีผู้ชายคนไหนในโลกเขาเอาคุณหรอก
นี่แกแช่งลูกสาวฉันใช่ไหม ได้ บีมไปจัดชุดใหญ่ให้มันกัน
ได้เลยค่ะคุณแม่
เป็นยังไง บันเทิงไหมล่ะ
สมน้ำหน้า
คุณแม่คะสะใจอยู่จริงๆเลยค่ะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับเนี่ย
เอ้าคุณกันพศมาที่นี่ทำไมเหรอคะมาหาบีมกับหยกเหรอคะ
นั่นสิคะเก่งจังตามพวกเราเจอด้วย
ผมไม่ได้มาตามหาพวกคุณแต่ผมมางานแต่งลูกค้า VIP ของบริษัทผม
ฮะ ลูกค้า VIP
เดี๋ยวบอกนะว่า นายเป็นลูกค้า VIP
ไม่ใช่ผมหรอก แต่เป็นลูกหมูต่างหาก
คุณนุ๊กคะ คนพวกนี้มาพังงานแต่งของฉัน ใช่คนของคุณหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คนนี้ผมเพิ่งรับเข้าทำงาน
ดีค่ะ ฉันขอยกเลิกงานที่มีพวกเขาดูแลทั้งหมด หรือคุณจะไล่เขาออกก็ได้นะคะ ทำบัญชีดำไว้เลยก็ได้ เพราะคนนิสัยแย่ๆแบบนี้ ไม่สมควรมีที่ยืนในสังคมค่ะ
ได้เลยครับคุณลูกหมู ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายทั้งหมดนี่ พวกคุณต้องชดใช้ ในโรงแรมนี้มีกล้อง ผมจะเอาไปเป็นหลักฐาน แจ้งความพวกคุณ
แจ้งความเลยเหรอ
ทั้งหมดนี่มันจะเท่าไหร่กันเนี่ย
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ก็แค่300,000
300,000
แม่ใจเย็นก่อนนะคะ
แม่ฉันเป็นลม
ไปข้างในกันเถอะค่ะปีเตอร์ ปล่อยให้คนพวกนี้ชดใช้กรรม
ครับ
เดี๋ยวก่อน ฉันไม่มีเงินชดใช้นะ
คุณแม่คะ เราจะเอาอยัางไงกันดีคะเนี่ย ฉันไม่น่าเชื่อแผนพังงานของแกเลยบีม
แกอย่าโทษฉันคนเดียวนะ แม่แกก็ช่วยฉันทำ
เอ๊ะ นี่
หยุด พวกคุณไม่ต้องโทษกันเรื่องนี้หรอก เอาเวลาไปคิดดีกว่า ว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้บริษัทผมยังไง ผมจะฟ้องพวกคุณให้หมดตัวเลย
คุณจะบอกพวกเราเลยนะคะ
โอ๊ยแม่จะเป็นลมอีกแล้ว
แม่อย่าเพิ่งเป็นลมตอนนี้สิคะ
โอ๊ย
คุณแม่
อ้าว นี่มากันได้ไงคะเนี่ย
ฉันก็มายินดีกับร้านใหม่ของเธอไงลูกหมู
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ ไม่เห็นต้องลำบากขนาดนี้เลย
ลำบากอะไรกัน แม่เห็นพวกหนูสามคนมาตั้งแต่เด็กนะ หนูประสบความสำเร็จแม่ก็ต้องยินดีสิ
ดีใจด้วยนะลูกหมู ในที่สุดเธอก็มีร้านเป็นของตัวเองตามความฝันสักที
ร้านสวยเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้ลูกค้าต้องอยากเข้ามานั่งแน่
ฉันเองก็หวังว่าลูกค้าจะชอบเหมือนพวกเธอนะ
ชอบสิ สวยขนาดนี้ และอีกอย่างสูตรอาหารฝีมือเธอก็อร่อยด้วย
นั่นสิ พูดแล้วแม่ก็คิดถึงเลยเนี่ย
ขอบคุณนะคะคุณแม่ ขอบใจพวกเธอจริงๆนะ งั้นเอางี้ ให้ฉันเลี้ยงข้าวพวกเธอเพื่อเป็นการตอบแทนที่มาแสดงความยินดีนะ นะคะคุณแม่
เฮ้ย ได้ไง พวกเราแค่จะมาร่วมยินดีด้วยเฉยๆ เธอไม่ต้องลำบากหรอก
ลำบากอะไรกัน แค่เลี้ยงข้าวมื้อเดียวเอง
มื้อเดียวแต่ก็ตั้งหลายบาทนะลูก เอาเก็บไว้ขายลูกค้าดีกว่า
ใช่ใช่ ไม่งั้นเธอก็ต้องคิดเงินนะ ฉันไม่อยากกินฟรี
นั่นสิ พวกเราอยากมาสนับสนุนกิจการเพื่อนแท้ๆจะให้มากินฟรีได้ไง
หืม ก็ฉันอยากเลี้ยงนี่
เอาละเอาละงั้นอย่าทำเลยมานั่งคุยกันดีกว่า ไว้โอกาสหน้าแม่แวะมาอุดหนุน หนูต้องคิดเงินแม่นะ
ค่ะ คุณแม่
เออ นี่ คุณแม่เหมาขนมจากเด็กข้างทางมาตั้งเยอะ เอาไปจัดใส่จานแล้วมานั่งทานกันดีกว่า
มาเดี๋ยวฉันช่วย
ไม่ต้องไม่ต้อง เด็กๆไปนั่งคุยกันเถอะ เดี๋ยวแม่จัดการให้
ขอบคุณนะครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะ ร้านหรูขนาดนี้หมดค่าแต่งร้านไปเท่าไหร่เนี่ย
ก็เงินเก็บทั้งชีวิตฉันเลยแหละ แต่ฉันมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ฉันก็เลยอยากจะทำให้เต็มที่น่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกฉันได้นะ ฉันยินดีช่วย
ขอบใจนะ เออพวกเธอสองคนแล้วที่บริษัทเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็เรื่อยๆแหละ
อ้าว บีม
เอ้าเธอเองก็มาเหรอ
นั่นสิ ฉันก็นึกว่าคุณหนูบีมจะยุ่งจนมาไม่ได้ซะอีก
ก็ยุ่งนะ แค่พอจะเจียดเวลามาได้เท่านั้นแหละ
เออ ดีใจที่เธอมานะบีม มานั่งก่อนสิ เดี๋ยวฉันเลี้ยง
ไม่ต้อง ฉันไม่ได้จะมากินอะไรกับพวกเธอ
ถ้าไม่ได้มากิน งั้นแสดงว่ามาแสดงความยินดีกับฉันเหรอ
ใช่ ดีใจด้วยนะที่เปิดร้านได้ จะได้มีเงินใช้หนี้ฉันสักที
บีม
เพื่อนเพิ่งจะเปิดร้านเอง ทำไมบีมมาทวงหนี้ซะแล้วล่ะ
ฉันเพิ่งจะเปิดร้านวันแรกเอง ยังไม่มีลูกค้าเลย เธอก็เห็น ฉันจะเอาเงินจากไหนมาให้เธอล่ะ
ฉันไม่สน เธอเปิดร้านได้ เธอก็ต้องใช้หนี้ฉันได้
ฉันคืนเงินให้เธอแน่ แต่ขอเวลาให้ฉันหาอีกนิดเถอะนะ อีกอย่างเราตกลงกันไว้ว่าต้องคืนภายใน3 เดือนนี่ ตอนนี้มันยังไม่ครบกำหนดเลย
ก็ฉันอยากได้เงินตอนนี้ ฉันเป็นเจ้าหนี้ ฉันจะเปลี่ยนสัญญาตอนไหนก็ได้
แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนเธอล่ะ
เรื่องของเธอสิ ไม่งั้นเธอก็ยกร้านนี้ให้ฉันแทนการใช้หนี้ก็ได้นะ
เธอใจร้ายเกินไปหรือเปล่าบีม
ใจร้ายอะไร นี่ฉันให้ยืมเงินนะ ไม่ได้ทำการกุศล ถึงจะได้เอาไปฟรีๆ ไม่ต้องคืนก็ได้นะ
แต่ฉันไม่คิดจะเบี้ยวหนี้เธอเลยนะ ฉันแค่ขอเวลาอีกหน่อย
ก็ฉันอยากได้คืนตอนนี้ไง ไม่รู้ล่ะ ยังไงวันนี้เธอก็ต้องหาเงินมาคืนฉันให้ได้
นี่บีม ครอบครัวเธอได้งานจากบริษัท CVM จนบ้านรวยขนาดนี้ ไม่คิดจะช่วยเหลือเพื่อนฝูงบ้านเลยเหรอ อย่างน้อยก็แค่ให้เวลา
ทำไมฉันต้องช่วย แล้วนี่แกรู้ได้ไง ว่าครอบครัวฉันได้งานจากบริษัท CVM หรือว่า แกเป็นคนงานประจำสายงานของฉัน ไม่ตอบแบบนี้ แสดงว่ายอมรับใช่ไหม ที่แท้ก็เป็นพวกไม่มีจะกินเหมือนกันเอง ถึงได้เข้าใจกันดีนะ
ไปกันใหญ่แล้วใจเย็นๆก่อนสิบีม เรามาคุยกันดีๆเถอะ
คนรวยแบบฉันไม่คุยกับพวกโนเนมแบบพวกแกหรอก มันคุยไม่รู้เรื่อง
ดี งั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ลูกหมูไปหนี้เธอเท่าไหร่
1 ล้าน รวมดอกเบี้ย แกจะทำไม
อ่ะ นี่ เช็คเงินสด1 ล้าน ฉันใช้หนี้ให้แทนลูกหมู
ปีเตอร์
เช็คเหรอ กี่แค่กระดาษใบเดียว ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ว่าคนจนอย่างพวกแกจะมีเงินล้านได้
เธอก็แค่เอาเช็คไปขึ้นเงิน แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามีหรือไม่มี ต้องให้ฉันทำถึงขนาดไหนฮะ
หรือจะให้ฉันยกเลิกงานที่ครอบครัวเธอรับไปทำทั้งหมด เพราะฉันไม่อยากมี partner นิสัยแย่ๆแบบเธอ
คุณจุ๋ม ทำไม คุณจุ๋มมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ
ฉันก็แค่มาแสดงความยินดีกับเพื่อนลูกชายฉันก็เท่านั้นเอง
เพื่อนลูกชาย งั้น แสดงว่า
ใช่ ฉันคือลูกของคุณจุ๋มเจ้าของบริษัท CVM บริษัทที่ให้งานครอบครัวเธอ จนร่ำรวยอยู่ทุกวันนี้นี่ไง ทีนี้เชื่อหรือยังว่าเช็คใบนี้มีเงินใช้หนี้ให้เธอได้จริงๆ
ฉันเชื่อแล้ว ฉันเชื่อแล้ว
เธอคือลูกสาวของคุณวินัยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณจุ๋ม คุณจุ๋มจำบีมได้ด้วยเหรอคะ
จำไม่ค่อยได้หรอก แต่ฝากไปบอกพ่อเธอด้วยนะ ว่าฉันจะยกเลิกงานทั้งหมดที่ครอบครัวเธอทำกับบริษัทฉัน
ไม่นะคะคุณจุ๋ม แต่ละโครงการรวมกันเป็นพันล้านเลยนะคะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้ ถ้างานของฉันต้องมีเจ้าของโครงการที่เห็นแก่ได้ โดยไม่สนว่าอะไรผิดอะไรถูกแบบเธอ แบบนี้ฉันขอยกเลิกเลยดีกว่า
คุณจุ๋มไม่นะคะ ปีเตอร์
ว่าไง
คือ เรื่องเมื่อกี้ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกนายนะช่วยฉันด้วยนะ
ฉันไม่ได้โง่นะบีม เธอทำอะไรไว้ก็ต้องยอมรับผลของมันด้วยตั้งแต่นี้ไปเราขาดกัน เพราะฉันไม่มีเพื่อนที่ใส่ต่ำๆอย่างเธอ
ปีเตอร์ ลูกหมู ช่วยฉันด้วยนะช่วยพูดให้ฉันหน่อยฉันขอร้องเห็นกับความเป็นเพื่อนของเราเถอะ
พอเถอะบีม ถ้าเธอเห็นแก่ความเป็นเพื่อนแต่แรกเธอคงไม่มาทวงเงินลูกหมูแบบนี้หรอกทำอะไรไม่คิดให้ดีๆเธอทำตัวเองแท้ๆ
ไม่นะ บริษัทฉันจะล้มละลายไหมเนี่ย เงิน1 ล้านมันไม่คุ้มเลย
ขอบใจที่ช่วยฉันเรื่องนี้นะปีเตอร์ ฉันสัญญาว่าถ้าได้กำไรจากร้านนี้เมื่อไหร่ฉันจะรีบคืนเลย
ไม่ต้องรีบหรอกคนอย่างเธอไม่เบี้ยวหนี้ฉันแน่ฉันรู้
ว่าแต่ ทำกับบีมแบบนี้ จะไม่แรงไปหน่อยหรอ
โอ้ยแค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำมีอย่างที่ไหนดูถูกคนอื่นเขาไปทั่ว เป็นยังไงล่ะแพ้ภัยตัวเองจนได้ยีบีมเอ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง